สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ ออสเตรเลียเอลีกครับ ช่วงบ่ายวันนี้เองครับ ใกล้ๆนี้ครับ เวลาบ่ายสามห้านาที คู่ระหว่างบริสเบนโรเจอกับ เวลลิงตันโฟนิก คู่นี้ผมมองว่า ฟอร์มภาพรวม ในลีกช่วงหลัง ทางด้านทีมเยือนเองพวกเขาอาจจะดูดีกว่า แต่ต้องบอกว่าเกมนอกบ้านช่วงหลังของทีมเยือนนั้นมีสถิติที่ไม่ค่อยดีนัก และยังดูคาดหวังว่าพวกเขายากมากๆ บวกกับสถิติเจอกันของทั้งสองทีมในช่วงหลัง ก็ดูจะหนักไป ทางเป็นบอลบ้าน ใครบ้านมันด้วย เกมนี้ให้เลือกผู้ชนะมองว่าเจ้าบ้านครับ ฟันธงครับบิสเบโล